สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาทำการแกะกล่องรีวิวหูฟังนะครับไร้สายบลูทูธนะครับรุ่น Lenovo x nine นะครับ อันนี้ก็มันจะมีรูปร่างคล้ายๆกับ AirPods ของ Apple เลยนะครับแต่มีราคาถูกกว่ากันมากเลยนะครับ ราคาแค่หลักร้อยนะครับไม่ถึงห้าร้อยครับแต่เท่าๆที่ผมลองจับดูนะคุณภาพมันค่อนข้างดีเลยนะครับ เนี่ยครับขนาดพลาสติกที่มันห่อมาเนี่ยนะครับยังค่อนข้างเหนียวเลยนะครับ ขออนุญาตใช้กรรไกรแกะนิดหนึ่งครับ เปิดออกมานะครับมันก็จะเจอกับนี่เลยนะครับด้านหลังมันก็จะเป็นคู่มือครับ ส่วนเราพลิกมาด้านหน้านะครับมันก็จะเป็นของตัวหูฟังนะครับผม แล้วก็จะมีกล่องอีกหนึ่งกล่องนะครับมันน่าจะเป็นสายชาร์จมันนะครับ เท่าที่ผมลองจับดูนะครับมันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมว่าครับ ถ้าเทียบกับของจีนแดงนะครับอันละประมาณร้อยสองร้อยนะครับซื้ออันนี้ดีกว่าครับผมว่าครับ ดูแบบมีเออมีคุณภาพมีอะไรมากกว่านะครับผมว่า มาดูของตัวสายชาร์จมันนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสายชาร์จนะครับตรงนี้นะครับ ลองแกะดูครับ นี่นะครับน่าจะเป็นสายชาร์จมาเลยนะครับผม เขาน่าจะให้เป็นแบบสายชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี นะครับ ส่วนหัวหัวชาร์จมันไม่มีนะครับแล้วเขาก็คงต้องใช้หัวชาร์จของโทรศัพท์ของเรานะครับเสียบเข้าไปครับ ซึ่งเอาตรงๆนะผมว่ามันค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ยครับ เปิดนี่นะครับผม ถ้าเวลาชาร์จนะครับมันก็จะมีไฟสีเขียวๆบอกนะครับว่านี่กำลังชาร์จอยู่นะครับ วิธีการใช้งานมันก็คือเปิดฝานะครับเปิดฝาปุ๊บแล้วดึงออกมันก็จะเป็นการเปิดเครื่องของมันเองเลยนะครับไม่ต้องกดปุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับเราก็ไปทำการเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ของเราแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ โดยรวมนะครับผมคิดว่ามันค่อนข้างดีนะครับ นี่ครับดูเพลินๆมันก็อาจจะเหมือนเขา เขาเรียกว่าอะไรนะครับ AirPods ของ Apple นะครับ ซึ่งราคาของ Apple นั้นมันก็แพงกว่านี้เป็นโอ้โหหลายพันเลยนะครับ สามสี่ พัน ต้องลองเอาไปใช้ดูนะครับแต่คุณภาพเสียงนี่มันก็คืออาจจะไม่เท่าหูฟังแพงๆนะครับแต่ก็ถือว่าพอใช้นะครับผมว่าครับ ถ้าเทียบกับมือถือจีนเอ้ยถ้าเทียบกับหูฟังของจีนแดงอันนี้ผมว่าน่าจะดีกว่าเยอะเลยนะครับเนี่ยครับ ดูมันมียี่ห้อด้วยครับของ Lenovo ด้วยนะครับ ส่วนวิธีการปิดใช้งานก็เก็บยัดเข้าไปนะครับแล้วก็ปิดฝานะครับมันก็จะตัดการเชื่อมต่อจากโทรศัพท์อัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อนะครับก็ทำการเปิดบลูทูธอันนี้ผมจะลองดูนะครับ จากนั้นก็หยิบกล่องขึ้นมาครับเปิดฝาครับผม แล้วก็ทำการดึงออกมาเลยนะครับสำหรับตัวหูฟังนะครับ ลองดูกันนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ นี่ครับ แล้วถ้าสมมุติเราจับคู่มันก็จะเชื่อมต่อเองเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่จับคู่เราก็ต้องกดเชื่อมต่อ มันก็ง่ายๆครับผมนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยครับผม แล้วก็กดเชื่อมต่อครับ รอสักครู่นะครับ เชื่อมต่ออยู่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับผม ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ส่วนการใช้งานนะครับ บางจังหวะนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราถอดมันออกไว้นานเกินไปนะครับ มันก็จะทำการปิดตัวของตัวเองไปนะครับ หรือว่าถ้ามันไม่เปิดนะครับ เราก็ต้องกดค้างไว้ข้างหลังนะครับผม คือก็คือสัมผัสค้างไว้นะครับ เอาจนมันว่า power on นะครับ มันก็ถึงจะเปิดเครื่องใช้งานได้ครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองใช้งานดูนะครับ มันก็ใช้ได้ค่อนข้างนานนะครับผม ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนี่ได้อยู่นะครับ ถ้าสมมติว่าแบตมันหมดแล้วนะครับ สามสี่ ชั่วโมง แล้วก็เอาไปเก็บใส่กล่องแบบนี้ชาร์จอีกนะครับผม มันก็ชาร์จได้อีกหลายรอบเลยนะครับ สรุปแล้วก็คือก็ค่อนข้างคุ้มนะครับผม ราคาไม่ถึง ห้าร้อย ครับ สำหรับใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ